สวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมูสามชั้นตุ๋นจ้ะ มีเครื่องมีแค่นี้แหละง่ายๆ มีหมูสามชั้น มีรากผักชี รากผักชีนี่บ่มีขายพี่น้อง ต้องใส่เป็นต้น แล้วก็กระเทียมบุบ พริกไทย แล้วก็คนอร์ หรือว่ารสดีก็ได้นะจ๊ะทุกคน เบิ่งหมู เบิ่งหนังหมูอยู่นี่ เขาเจ้าเอามีดปาดไว้จั่งซี้หมดนะพี่น้อง เวลาข่อยต้มมันสิบ่แตกออกบ่เหมือนหนังหมูนะ บ่คือหนัง บ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาเขาบ่ผ่าจั่งซี้ไว้ให้เฮาเด้ นี่นะ มันสามชั้นก็บ่ค่อยมีเด้ หนังหมู ไอ้หมูสามชั้นอยู่นี่ ก็สิหั่นให้มันเป็นสองอันก็พอดอก เพราะว่าเขาหั่นหนังไว้ให้แล้วพี่น้อง เวลาเฮาต้มมันก็ต้องแตกคือเก่า เดี๋ยวก่อนเด้อ หั่นทางนี้ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกัน เดี๋ยว ต้มหมูพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึงนะจ๊ะ จากนั้นเราก็เอาหมูมาต้ม ต้มลงไปเลยจ้ะ ไว้สัก ต้มสัก 5 หรือ 10 5 ถึง 10 นาที แล้วแต่นะคะ 5 นาทีก็ได้ 10 นาทีก็ได้ ส่วนต้มหมูไว้สิเฮ็ดอันนี้พี่น้อง ตำพริกไทยไว้จักหน่อยหนึ่งก่อน พริกไทยดำ เอาความหอมมันจ้ะ โอเคจ้า มาเอาหมูขึ้นดีกว่า นะอุ้ย ไม่เฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำตุ๋นกันจ้า รากผักชีนะจ๊ะกระเทียมบุก พริกไทยป่น คนอร์หรือรสดีก็ได้จ้ะ มีใส่สองก้อนโลด เกลือนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เพิ่งใส่หมด สีดำเกิน น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บเด้อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำตาลก้อนได้เบิดได้พี่น้องครับเพราะว่า เดี๋ยวแต่คือบ่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บมา แล้วสิใช้น้ำตาลก้อนน้ำตาลกรวด กับน้ำตาลทรายผสมกันจ้ะ เป็นน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลกรวดใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลทราย ต้มเข้มหวานจ้ะพี่น้อง หมูลงไปตุ๋นเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยๆมากลับหมูเอาน้ำเติมอีกหน่อยนึงก็ได้พี่น้อง ตุ๋นไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมงมากลับเบื้องหลังมันละกะ ตุ๋นจนหมูเขาได้ที่หมดแล้ว นำไปตั้งไฟเลยจ้า ค่ะนำมาตั้งไฟพี่ฝาหม้อกับปิดฝาหม้อไว้น้ำก็ได้ นะจ๊ะ เปิดไฟกลาง พอเปิดไฟแห้งตอนนี้ก็ได้พี่น้องเพราะน้ำมันเดือดเราเข้าก็มาเบาไฟมันเป็นไฟกลางเบาๆถึงกลางจ้ะ ยังมาดูตอนมันแล้วเด้อจ้ะเด้อ กลับกันค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ บอกเลยนะคะ สูตรนี้ไม่มีการตวงกะประมาณเอาเด้อจ้ะเด้อ สูตรนี้ทำกินได้ทำขายอย่าเลยนะจ๊ะ <laughs> ทำกินอร่อยมาก แต่ห้ามทำขายนะจ๊ะ เดี๋ยวลูกค้าติดใจ แซ่บ ตุ๋นลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวให้มันสุกแล้วจะมาดูกันอีกรอบ เป็นไงพี่น้อง สีสันสวยงามบ่ น่ากินไหมคะ อีก 5 นาทีข่อยก็พอแล้วนี่ น้ำมันบกละ เอาไว้ จ่งน้ำมันไว้จะซดนำหน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ้า ปุ๊ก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  หวานเค็มกำลังพอดี สีก็กำลังสวย เนื้อกำลังนุ่มเปื่อย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แล้วก็เฮ็ดแจ่ว แจ่วส้ม แจ่วน้ำส้มสายชูเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆ กินกับขาหมูล่ะจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ แล้วก็ทุกกำลังใจจ้า บายบาย Love you all ใครจะทำสูตรนี้ก็ทำได้เด้อ ทำกินได้ ทำขาย อย่าหาทำนะจ๊ะ บาย